ถึงความรู้สึกในวันนี้
มีโอกาสที่ดีเหมือนกันค่ะ
ค่ะก็เป็นโอ้โหโอกาสที่ยิ่งใหญ่มากในชีวิตนะคะ ได้มีหุ่นขี้ผึ้งนะคะกับมาดามทุสโซค่ะ ก็วันนี้เป็นงานเปิดตัวหุ่นขี้ผึ้งของเบลล่าราณีเองค่ะ
ตอนที่รับการติดต่อไปยังไงบ้างคะ
ตอนเขาติด
คือจะบอกว่า process ของการคุยกันกับมาดามทุสโซทำมานานมาก แล้วก็อุบโปรเจกต์นี้ไว้นานมากๆเลยค่ะ ก็ตอนแรกได้รับการติดต่อมาก็เอาจริงก็แบบเออตกใจนิดนึง เพราะว่าเราอ่ะก็เคยมาดูใช่ป่ะคะแล้วเราก็ไม่คิดว่าเออจะมีเราในวันนี้ที่แบบจะได้มาร่วมงานกับมาดามทุสโซค่ะ ก็ดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆ
ครั้งครั้งแรกที่เห็นหุ่นเป็นไงบ้าง
เห็น ขนาดไหนยังไง
ก็อึ้งเหมือนกันค่ะตะลึงเลยคือตอนแรกได้เห็นเป็นรูปก่อน
เออ
ก็รูปก็รู้สึกว่าเหมือนแล้วแต่พอได้มาเห็นตัวจริงของหุ่นน่ะนะคะ คือ detail รายละเอียดอะไรต่างๆ คือมันใช่มากแล้วเบลก็คือไปยืนจ้องเหมือนจ้องตัวเองอยู่แล้วแบบตาเหมือนมากอะไรเหมือนมากคือแบบไรผมอะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนหมดเลยคือแบบดีใจมากๆ
เออ เออ
เขาบอกว่าเหมือนยันเส้นเลือด
เลยค่ะ
ยันเส้นเลือด
อ่ะยันเส้นเลือดจริงไหมคะ
แล้วเลือด
ใช่ค่ะก็คือมีการมาเก็บงานที่ไทยต่อด้วยในเรื่องของแบบสีผิวอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าคือได้มายืนเทียบกับหุ่นอีกรอบหนึ่งที่ไทยด้วย
เออ
ตอน
ค่ะ
นานแค่ไหนเบลระยะการทำเตรียมเตรียมงานปั้นหุ่น
ตอนเก็บงาน
โหเบลคิดว่าคืออ่าตอนที่เบลได้เริ่มเข้ามาแล้วอะนะคะคือประมาณประมาณครึ่งปีได้ค่ะคือทำมาตั้งแต่ปีที่แล้วค่ะแต่ว่าเอ่อระยะเวลาในการคุยหรือว่าการเตรียมงานเนี่ยคือนานมากคือแบบสองปีได้มั้ง
เออ เออ เออ
เห็นว่าตอนไปทำมันยุ่งยากมาก เลือกลูกตาเยอะมากใช่ไหมเบล
ยากค่ะ แล้วก็ต้องเอ่อเหมือนก็คุยกันว่าเราจะยืนแบบโพสท่าไหนหรือใส่ชุดอะไรเครื่องประดับแบบไหนที่จะพอดีที่สุดในการที่ตัวหุ่นของเราจะได้ไปทั่วโลกแล้วเราก็ไม่ใช่แค่เป็นตัว
เออ อืม
character หรือตัวละครเท่านั้นจากบุพเพสันนิวาสอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่ามันเป็นการ present ถึงความเป็นไทยได้ใส่ชุดไทยแล้วก็ได้ present ความเป็นไทยออกไปให้ทั่วโลกด้วยอะค่ะเพราะว่าคือก็มีจองไปหลายประเทศแล้วมีไปแบบลอนดอนไปจีนไปไต้หวันแล้วก็หลายๆประเทศ
เราต้องเดินสายเยอะเลยใช่ไหมคะ
ภูมิ
ใช่ค่ะ <laughs> ตัวไม่ได้ไปส่งหุ่นไปค่ะ
เออ ยิ่งยิ่งเขามีการ request ก่อนที่
ไปเห็นหุ่น
หุ่นจะปั้นขึ้นมาอีกเบลรู้สึกภูมิใจไหมว่าเฮ้ยเราได้เป็นหนึ่งในนักแสดงไทยที่ได้ได้ส่งออกความแบบภาคภูมิใจของเราออกไปอ่ะ
ค่ะ ภูมิใจแน่นอนค่ะแล้วก็ดีใจมากขึ้นด้วยที่เอ่อเป็นหุ่นที่ได้ใส่ชุดไทยด้วยเพราะว่าเป็น
เออ
เออ
หุ่นที่ได้ใส่ชุดไทยหุ่นแรกด้วย
มันมันยิ่งกว่าการเอา คือเบลล่าไปก็คือความเป็นไทยไปสู่สายตาชาวโลก
ใช่ค่ะก็คือเหมือนคนก็จะได้รู้จักเบลมากขึ้นในฐานะนักแสดงแล้วก็ได้รู้จักเอ่อชุดไทยและความเป็นไทยด้วยผ่านหุ่นขี้ผึ้งของเรา
ที่สำคัญผลงานของเราก็อยู่ในนั้นด้วย
ใช่ค่ะก็เพราะว่าเอ่อได้แรงบันดาลใจก็คือจากบุพเพสันนิวาสนั่นแหละค่ะ
เออ
ในมุมมองของเราจริงแล้วการที่คนคนหนึ่งจะมีหุ่นขี้ผึ้งเป็นของตัวเองจะต้องเป็นคนยังไงอะพี่เบล
<laughs> จะต้องไปทำยังไงเหรอคะก็เอ่ม
เออ
ไม่กล้าพูด <laughs> เอาเป็นว่าเหมือนผลงานที่เราตั้งใจทำออกไปมากๆ แล้วก็ผลงานเอ่อละครชิ้นเนี้ยมันได้รับเอ่อความสำเร็จประสบความสำเร็จไปไม่ใช่แค่ไทยแต่เป็นทั่วโลกด้วย อันนี้ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งจุดที่ทำให้มาดามซูโซรู้สึกว่าอยากจะมีแบบหุ่นขี้ผึ้งที่เป็นของเบลเป็น character ของเบลค่ะ
ให้เบลให้เบลฝากเชิญชวนหน่อยคนที่อยากเห็นเบลร่างร่างหนึ่ง
อีกหนึ่งร่างมันเหมือนมาก
เหมือนมากเลยนะคะหุ่นขี้ผึ้งเบลล่าค่ะ ก็มาดูได้ที่มาดามทุสโซนะคะ ตั้งแต่เอ่อสิบโมงนะคะถึงทุ่มหนึ่งค่ะ
อืม
มาดูได้เลยคือแบบเบลเห็นแล้วเบลยังขนลุกเองเลยค่ะ ยังไงก็ฝากทุกคนมาดูกันเยอะๆด้วยนะคะ
เออ ค่ะ
มา
อืม
เรื่องหนึ่งเบลพี่แอนมีหลายคนมีคนไปตั้งกระทู้ถามว่าทำไมเบลล่าไม่เคย
ในพันทิปว่าทำไมไม่รับ เล่นละคร
เออ
เล่นละครกับพี่เป็นอะไรของ
พี่แอน
แอนเลย
พี่แอนมันมัน
โอ้ย
มีอะไร
เคยอะไรมีอะไรหรือเปล่า
ไม่มีอะไรคือความจริงประเด็นเนี้ยไม่น่าเกิดขึ้นด้วยซ้ำเพราะว่าคือถ้าทุกคนได้ดูสัมภาษณ์เบลอะเบลก็คือจะพูดบ่อยมากๆว่าแบบเออพี่เบลไอยพี่แอนเป็นไอดอลของเบลแล้วก็
เออ เออเออ อืมอืม
อ่า
เป็นแบบนักแสดงที่เบลชื่นชอบมากๆค่ะ
เออ
คือพี่แอนอะมีติดต่อเข้ามาหนึ่งครั้ง แต่ว่าคือเหมือนด้วยระยะเวลาด้วยคิวหรือว่าปัจจัยหลาย ๆ อย่างก็เลยทำให้ครั้งนั้นไม่ได้ร่วมงานกัน
เออ
แต่ว่าก็เชื่อว่าแบบยังไงก็จะได้เจอกันหรือว่าทำงานด้วยกันอยู่แล้วในอนาคตนะคะ
เออ กลายกลายเป็นคนจับไปโยงมั่วซั่วแบบแบบเอ้ย
ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีปัญหาอะไรกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเออ
ไม่มีอะไรเลยรักพี่แอนมากค่ะ
เบลไม่ได้กลัวเข้าห้องดำใช่ไหมเวลาเล่นละคร
<laughs> ไม่เออ
ค่ะ
กับพี่แอนอ่ะ
ไม่ได้กลัวเข้าห้องดำกับพี่แอนใช่ไหม
ไม่กลัวค่ะคือเอาจริง
อืม
ๆ ถ้าได้มีโอกาสได้เล่นกับพี่แอนก็เหมือนได้ได้ทำงานร่วมกับไอดอลของเราเราก็อยากทำด้วยอยู่แล้วอะค่ะ
เออเออเออ เออจริงๆที่ผ่านมามีการเคยเคยแบบทาบทามกันมาก่อน
เออ
ใช่ค่ะ
ไหม
เคยคุยกันหนึ่งครั้งค่ะ
หลังจากนี้ถ้าติดต่อมาไม่ปฏิเสธแล้วไหม
คือถ้าคิวได้หรืออะไรต่างๆอย่างเงี้ยก็พร้อมอยู่แล้วค่ะ
พอมีดราม่าขึ้นมาเกิดได้คุยกับพี่แอนบ้างไหมคะ
อ่า อ่า
ยังไม่ได้คุยเลยค่ะ คือน่าจะตอนที่เบลอยู่ต่างประเทศมั้งคะ
อ๋อแต่เรากลัวไหมว่ากลัวจะมีคนเข้าใจผิดและเชื่อไปตามคอมเมนต์ที่แบบว่าโอ้โหไปแบบจับโยงนู่นนี่นั่น
ผมไม่ไม่มีอะไรไม่มีอะไรเลยค่ะ
เออ ไม่
อย่างเมื่ออย่างเมื่อกี้เห็นบอกว่าพี่แอนเป็นไอดอลเป็นไอดอลในด้านยังอะไรยังไงบ้างฮะ
ในในด้านด้านไหน
โอ้ก็หลาย ๆ อย่างเลยเรื่องการแสดงพี่แอนก็สุดยอดอยู่แล้วแล้วแบบมาเป็นผู้จัดอีกอะไรอย่างเงี้ยเบลจะบอกว่าตอนที่เบลเรียนโทอ่ะเบลทำเรื่องเกี่ยวกับบริษัทพี่แอน
อืม อ๋อ
เป็นเล่มจบของเบลค่ะ
เออเออ
เออ
ก็คือได้ไปศึกษา
ใช่ค่ะ
ศึกษาเกี่ยวกับบริษัทเขาด้วย
พี่แอน
ใช่ค่ะ
เออแต่ว่าแต่แต่ก็ยังไม่ได้มีโอกาสได้ร่วมงานกันสักที
แต่เบล
ใช่ใช่ค่ะ
เนาะ
แต่เบลก็เชื่อใช่ไหมว่าพี่แอนจะเข้าใจนะตอนนั้นที่เราแบบปฏิเสธไปว่าคิวมันไม่ได้อะไรเงี้ย
เออ
พี่แอนเข้าใจค่ะเพราะว่าพี่แอนก็ทำงานตรงนี้มานานแล้วก็เหมือนอยู่วงการเดียวกันนะเนาะก็เออแบบเข้าใจปัจจัยหลาย
เออ อืม อืม
ๆอย่าง
อืมไหนลองคาดคะเนซิว่าถ้าเบลล่าต้องร่วมงานกับพี่แอนทองประสมที่เป็นผู้จัดจะเป็นแบบ
คาดคะเน
บทบาทไหน
ไหนเวอร์ชั่นไหน
โอ้โห
เออ
ให้พี่แอนเขาเสนอ
<laughs> หรือหรือ
เบลไม่กล้าพูดหรอก
หรือเราต้องขายเราต้อง present ตัวเองออกไปไหมว่าเออหนูมีดีนะคะพี่แอน
<laughs> โอ้ยเล่นได้หมด
เออ
แต่
ค่ะ
เออ
แต่เคยเห็นละครพี่แอนเขาแต่ละเรื่องก็คือ
เข้มข้น
เออ
เอาจริงๆคือถ้าได้เล่นมันก็เป็นการพิสูจน์ฝีมือของตัวเองอีกอย่างหนึ่งด้วยค่ะ
เออ อืม
แต่เบลก็คือแบบได้ยินแบบขนานนามของพี่แอนใช่ไหมว่าเนียบทุกอย่างอะไรเงี้ย
ก็ดีแล้วเราจะได้เก่ง
เ
เออ
ไง
ออพร้อม
สู้สู้ได้ไม่เรื่องอะไรนะแบบแบบ รับมือได้พร้อมเลย
เอาเป็นว่าเตรียมใจเหรอไม่ใช่เออเขาเรียกว่าเตรียมความพร้อมให้พร้อมแบบทุกด้านละกันค่ะ
เออ เออ เออเออ
อาจจะต้องเคลียร์คิวแบบทุกอย่าง
ซึ่งแฟนๆก็รอนะรอรอแบบ
แฟนๆรอแล้วนะเออ
รอตั้งตารอเออ
ค่ะก็หวังว่าจะได้ร่วมงานกันเร็วๆนี้ค่ะ
เอ้ ย
อยากอยากให้เบลบอกกับแฟนๆบางคนที่เขาแบบแบ่งกันเป็นพรรคเป็นพวกเนี้ย
เออ อาจจะแบบแบ่ง
เออ
โอ
คิดมากไป
มัน
้
คิดมากไปแทนเรา
ดราม่า
ไม่มีอะไรเลยจริงๆค่ะคือเหมือนเราก็เป็นทั้งแบบนักแสดงร่วมช่องแล้วก็อยู่สังกัดเดียวกันด้วยยังไงก็แบบเป็นพี่เป็นน้องกันไม่มีปัญหาอะไรกับใครเลยค่ะ
love พี่แอนเนาะ
love พี่แอนมากค่ะ
เลิฟพี่แอนค่ะ เนาะโอเ
โอเค ขอบคุณ
ค่ะ
คขอบคุณค่ะเบล เรียบร้อย
ให้เบลขึ้นไหม
แค่หนึ่งได้ไหม
เบลเบลขึ้น
ได้